สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Breaking News ทันทีที่มีข่าวเรามาติดตามข่าวสารกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในนาทีนี้กันครับ การแข่งขันกีฬาและวัฒนธรรมนานาชาติกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือ ก็เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่โรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและวัฒนธรรมนานาชาติกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือครั้งที่เจ็ดเชียงใหม่เกมครับซึ่งในครั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพครับมีท่านอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางพร้อมกับคณะผู้บริหารร่วมให้เกียรติในพิธีเปิดครั้งนี้ครับสำหรับการแข่งขันกีฬาวัฒนธรรมนานาชาติกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือครั้งที่เจ็ดนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษานานาชาติในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมไทยในระดับสากลและยังเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะการ เปิดโอกาสให้นักศึกษานานาชาติมีโอกาสการแสดงความสามารถทางด้านกีฬารวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายของนักศึกษาให้สมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วยครับสำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้มีการแข่งขันอยู่หกชนิดกีฬาไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนทีมชายการแข่งขันบาสเกตบอลทีมชายแชร์บอลทีมหญิงการแข่งขันเทเบิลเทนนิสชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวและคู่ผสมรวมทั้งการแข่งขันกีฬามหาสนุกครับซึ่งบรรยากาศการแข่งขันก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือ Breaking News ทันทีที่มีข่าวในช่วงหน้าจะเป็นข่าวสารกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นข่าวสารอะไรต้องกลับมาติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ